ขอบพระคุณหลายๆค่ะขอบคุณไปยังเสียงปรบมือด้วยนะคะเป็นการเสียงปรบมือเปรียบคือเสียงสวรรค์ค่ะสิ่งสำคัญคือกับเป็นแรงเชียร์กำลังแรงใจค่ะจากพี่จากน้องทางวิทย์หมอแคนค่ะแฟนๆหมอหลวงหมอลำแล้วก็เป็นน้องเฮาชาวบ้านจานเนาะ ตำบลโนนจาน
นอนนาจาร
โนนนาจานนะคะ
อำเภอนาคู
อำเภอ นาคู จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ
แม่นครับผม
นะคะได้ว่าเป็นท่าแรกแห่ประมาณค่ะกนอสลาดอกไอ อัคราพรเดินดินค่ะผู้สาวลำซิ่งจากบ้านวังยาวตำบลวังสามัคคีอำเภอโพนทองค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เออนะคะขอบพระคุณทีมงานเจ้าภาพห้องกันละกันเนาะขอร่วมอนุโมทนาบุญนะคะขออนุโมทนาบุญกับ พนานะคะ
น้อง แพ็กเกจประถมบันเทิงศิลป์กันแล้วกันนะครับผม
ค่ะทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ทุกท่านด้วย
พอดีไปซื้อเพิ่นบังเป็นบัง
ฮะเวลาโอ้เป็นตื่นเต้นในจักหน่อยเพราะว่าอยู่ใต้เต็นท์ง่ายเนาะ
แม่นมันเอามันเอาเต็นบนอย่างนี้พี่น้องเพิ่งเอาฝนกับพ้องกันเนาะ
อ่า ฮะแล้วก็วันนี้อ่าก็จะปอตีดีก็จะฟังยองได้ยาเด้อนั่งอยู่นี่ขอเสียงคนหีเคี้ยวนะ
ขอเสียงจะสิแสดงว่าหีเขี้ยวเบิดบานตัวแสดง
หีเคี้ยว ไอ้ว่าครับคุณหมู
อันนี้หูเขี้ยวกโมพนมบอกว่าเออ
เขาบอกว่าผู้สาวที่ใส่เสื้อดำนี่ชอบกำหำผู้ชาย
แมนบอ
จะไปโยกไข่แล้วก่อนไหนได้ผู้ใดใส่เสื้อดำได้ผู้ชายนะนะก็เลย
วันนี้เขาบอกว่าใครใส่เสื้อดำบอกว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเขาบอกว่า
ว่า
เป็นคนสึกจัดจักหน่อยเพิ่นว่าแม่
เซ็กจัดเตือนเฮ้ยอย่า
ผู้ใดใส่เสื้อสีขาวเพิ่นบอกว่า
อย่างอ้าย
บริสุทธิ์เพิ่นว่าจะสีแม่นบ่
บริสุทธิ์
เออ
อ๋อนะคะหัวหน้าห้องวอร์ดใหญ่ของห้องวันนี้นะคะทีมงานอีสานอินคอนเสิร์ตนะคะรายงานเหนือรายงานโตกับปีกับน้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผม ครับสอนชัยธนโชตินะครับผมก็เบาดูดอกเบาไปแล้วว่าอันนี้เออ
สามเบ้าอีกเบ้าอีกเบ้าอีกนะคนจะ
มีการมีงานเอิ้นใส่เอิ้นหากันแล้วกันบ่เอาอย่างไรอยากให้พี่น้องจ้างหมอลำสอนชัยมาลำสู่พี่น้องฟังอีกนะครับผมฤดูกาลหน้าทำเต็มรูปแบบแน่นอนนะครับผมจากอีสานอีคอนเสิร์ตสิเปลี่ยนไปซื้ออีสานโชว์ในบัดที่นี่เออ
โอ้ อันเป็นตะยุน้ำบอขบอล
ได้อยู่เมืองคือเก่านั่นแหละ
จ้า
นะครับผม
ขอบพระคุณหลายๆค่ะ ขอเสียงทีมงานประถมบันเทิงศิลป์หน่อยค่
เมื่อนี้ทีมงานนะครับผมประถมบันเทิงศิลป์มาสอนงานน้องแพ็กเกจประถมของเราและก็พร้อมด้วยศิลปินจากทีมงานหมอลำวงอื่นๆนำกันแล้วกันนะครับผมเมื่อนี้
ค่ะ อ่า ไอ้บ้านเนี่ยหูจากซื้อผู้ใดผู้ใดเด้อ
แมนบอกให้เดี๋ยวจากซื้อมันหลายโพด
แต่ว่าค่อยโพดท้องนี่มันจะพูดหน้าตาได้ดีนะเพื่อนเนาะ
เออ อัดเสื้อบอเสื้อบอ
อ่า อ่า
เมื่อนี้ศิลปินซื้อดังแนวหนามาหลายพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังไหนได้จดมาใส่กระดาษไว้อย่าลืมสื่อ
อ่า อัน
ขนาดอยู่วงเดียวกัน
อันอันฟังอันแนวแนวไทยๆช่างออนเนาะค่ะเนาะ
เออ แมน
เออแนวหนาลองแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
วันนี้เราจะมีผู้ส่งหนุ่มหล่อนะครับผมน้องคิงสุดหล่อจากประถมบันเทิงศิลป์เรามาด้วยนะครับมาเป็นพิธีกรวันนี้ในการนำเสนอ
อ่า มื้อนี้มีสิทธิพิเศษที่อยากมาฝากพี่น้องอยู่บอกค่ะบอลค่ะ
เมื่อนี้ตี
จ้า
เมื่อนี้มีศิลปินนักเอกสาวประจำทีมงานของเรามีหมอลำ
มีหัวนางเอกสาวผู้น่ะ
แม่นางเอกหน่อยเด้
เอาข่อยมาสิได้รับมาเนี่ย
อันนี้นางเอกไงเออเมื่อนี้มีนางเอกหน่อย
มันมาหน่อยบอกเพียก็ได้ตีบอกได้ตีบอกได้
นางเอกน้อยของเรานี่เป็นเน็ตไอดอลนะครับผมพี่น้องที่นั่งอยู่นี่หลายๆคนพันคนอาจสิหัวจักเพื่อนอยู่ประมาณเก้าร้อยคน
เรา
อีกหนึ่งร้อยคนนะแสดงว่าบ่มีโทรศัพท์มีแต่แบบกดปุ่มกด
เป็นอย่าง โอ้โห
เออปุ่มกด
ได้ประโยชน์
แล้วมีแบบอันเฮ็ดจังซี่ไหม
อาจะพึ่งบอกว่าเนี่ยสิบอโซ่ไผ่อาลัมมาเนี่ย
เออ โอ้ โอเคเอาโอเคนะครับผมบอกว่าหลายใหญ่ห่างครับพี่น้องเนาะฝนสิตกข้างหัว
วันนี้ต่อ
เออ อาจารย์นักดนตรี ลงสวนครับผมชาตินาฮักไอเดอร์กันแล้วกันนะครับผมในช่วงแรกๆจะเป็นกอลองกอลัมนะครับผมพิเศษสำหรับ
ขอเสียงคนบริสุทธิ์นะคะ
เออคนบริสุทธิ์อยู่นี่
ไปปักตะไคร้ให้แน่ค่ะ ตัว
เสื้อแดงเขาบอกว่าบริสุทธิ์
บริสุทธิ์เหรอ
เสื้อว่า
บริสุทธิ์แบบไหนเนี่ยสุดแบบสุดยอด
พี่น้อง ไอ้ชุดไล่ล่าเขียวๆนี่น้องคมจิตใช่ไหมน้องคมจิต น้องคมจิตคือที่สีเมาครับอยู่ดอกน้องคมจิต สัตว์นาว่าวิสัทนี่กับหักใดก็เก่านะครับผมสอนให้ธนโชฝากต่อพ่อแม่พี่น้องสุขผู้สุขคนครับ บ่มีแสง ที่สว่าง เมื่อคือทางหากไกล ในใจเจ้า สองบ่มี เมาเตี๋ย ชาเขียว และจะไปในชาตินี้ ไอ้นั่นหา แต่เธอหลาย โอ้ย หักพี่น้องบ้านจานหลายเด้อ สาธุเด้อ ชาติหน้ามา ให้มีใจ หาพี่ชาย แต่เด้อ ชาเขียวชาเขียวก็มาเสื้อเพื่อนสาวเอ็มมาน้ำแด หัวมันดิ ใจเราเอ้ยน้องเคยใจดีชาตินี้ขอให้อายสบายยิ่งคนนั้นที่คิดถึงเขาจังในความหวัง ของ ชาตินี้เขาหักได้ ไม่เคยแม้แต่ในความเพล สัตว์ ไอ้บอกเคยหัก รู้ตัวเสมอ รักเธอรักของข้า เลี้ยวมาไอ้มองเลยเปลี่ยนไม่อยากเธอบอกไอ้ก็ได้ฟังใจนั้นคิดมาบอกว่าว่าเป็นเงา ได้บังแค่อะไรแม่บอกเป็นคนนั้นก็ว่าใจพี่ต้องเจ็บที่ฟังบอก ไม่เคยอยู่ในทางสายตา นานมาเจ็บที่เหลือ จากเอ๊ะจากเสียงแนวใด ถึงวันไปอยากความนั้นเราต้อง เจ้า บอกให้อายแต่ใจหาไป หาคนอื่น ไม่เลยอายบอกเคยลืมเธอ คงเสมอ รักเธอไม่เคยเปลี่ยนใจ เอาคุณสำหรับคนเป็นสุดหล่อน่ารักน่ารัก ไม่สนใจแต่ใจไปเรื่องเรื่องแรกใส่บอกจริงแล้วมาถูกเรื่องอาจารย์ไม่จริงนี่ไม่ต้องสิ่งสั่งสุดที่จะอยู่ในคนกันที่จะเป็น ต่อน้ำมา ชาติ เจ้าหักได้ในบ่ ขอให้ไอ้เป็นผู้ครองสายตา ได้หันมามองไอ้ไอ้บอก บอกที่ บอกที่ใครที่บาภาวนาขอให้เราได้เจอใส่ ขอให้อาย กันดี กันตัว เอา ใจมันรักตัว แต่เจ้าได้ มาเดินไป จะเอ็นจะเป็นสัก ยังแค่ทักเจ้าคนอาใจเป็น หา แต่พี่ไม่ต้องใจ สวัสดี หัวใจ บอก คนงาน วันนี้มาชิวมากเลยวันนี้น้องนางเนาะ แต่งไปไหนกันรอบกับคนหล่อ ขอบคุณสาวเอลลอยพิเศษสำหรับสาวเอลลอยสาวสำน้อยด้านหน้าเวทีครับ น้องเลนคนสวยของคุณครับ ไปไปไป